สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้นะครับ เราจะกลับมาที่โปรแกรม Photoshop กันอีกครั้งหนึ่งเหตุผลเพราะว่าปัจจุบันนะครับทาง Adobe ได้ปล่อยAdobe Firefly เวอร์ชันเต็มออกมาแล้ว มันมีความเกี่ยวโยงกัน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวโยงกันยังไงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับถ้ายังจำกันได้โปรแกรม Photoshop นะครับได้ออกเป็นเวอร์ชัน Beta ออกมา ซึ่งให้เราได้ทดลองใช้งาน generative fill generative expand โดยการทำการ selection แล้วก็พิมพ์ข้อมูลต่างๆ เข้าไปใน generative fill แล้วก็ได้เป็นรูปภาพเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ในตอนนั้นเนี่ยเราก็เกิดความเข้าใจกันว่า อ๋อ การที่เราใช้ generative fill ในโปรแกรม Photoshop เนี่ย ก็อาจจะเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ให้กับเรา แต่ที่ไหนได้นะครับ พอทาง Adobe Firefly ประกาศเปิดตัวมาอย่างเต็มตัวแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเข้ามา เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ เราจะมาทำความรู้จัก เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า generative fill ในโปรแกรม Photoshop เนี่ย มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มีค่าใช้จ่ายอย่างไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Adobe Firefly ก่อนนะครับ ทาง Adobe Firefly เนี่ยเข้ามาใน firefly.adobe.com แบบนี้เราสามารถ generate รูปภาพได้ทันทีนะครับ โดยการเลือก text to image นะครับ แล้วก็ generate แล้วจากนั้นเราก็จะพิมพ์ prompt เข้าไปนะครับ แล้วก็ generate รูปภาพ ตอนที่เป็นตัว Beta เนี่ยเราทดลองใช้งานได้ฟรี แต่ปัจจุบันนี้จะต้องเข้าสู่ระบบนะครับด้วย Adobe ID ซึ่งผมแนะนำนะครับว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่มี Adobe ID เนี่ย คุณดูที่คลิปวิดีโอมุมบนขวามือนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องราวของ Adobe ID ให้เข้าใจก่อน หลังจากนั้นอีกไม่นานนะครับ ผมขออีกสักหนึ่งเรื่องก็แล้วกันนะครับ แนะนำให้คุณดูอีกคลิปวิดีโอแนะนำหนึ่งนั่นก็คือว่า Adobe Account คืออะไรนะครับ ดู 2 EP นะครับ Adobe ID คืออะไร Adobe Account คืออะไร อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งานเลย คุณดูทั้ง 2 คลิปวิดีโอนั้นให้เข้าใจนะครับ แล้วคุณก็มาเข้าใช้งานตัว Firefly ได้ เพราะฉะนั้นตัว Firefly เนี่ยเป็นบริการที่แยกออกมาต่างหากนะครับ ซึ่งเป็น AI ของทาง Adobe โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเอกเทศนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าทาง Adobe Firefly นอกจากจะเป็น AI ที่แยกออกมาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองนะครับ ก็ยัง built in อยู่ในโปรแกรมต่างๆ ของทาง Adobe ด้วยไม่ว่าจะเป็น Adobe Photoshop หรือว่า Adobe Illustrator พวกนี้จะ built in Adobe Firefly เข้าไปนะครับ ตอนที่เป็น Beta version เนี่ยเราใช้งานได้ฟรี แต่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า เวลาที่เขาคำนวณในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาคำนวณยังไงนะครับ ผมได้เตรียมหน้านี้เอาไว้ให้คุณดูนะครับ เป็นข้อมูลที่ อัปเดตเมื่อวันที่ 27 ตุลาพุทธศักราช 2566 นะครับ คุณเอา URL นี้นะครับไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็ได้ เดี๋ยวผมขยายรูปภาพให้ดูนะครับ ขยายรูปภาพให้ดู โทษที ขยาย URL ให้ดูเพื่อที่ว่าคุณจะได้เข้าใจแล้วก็ไปถูกนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เข้าไปในช่อง address ของโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ได้เลย แล้วคุณก็เข้าไปอ่านรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าไม่เป็นภาษาไทยคุณอาจจะต้องใช้ Google แปลภาษาด้วย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ URL ก็เอาไปใส่ในช่อง address ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เขาบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2023 เป็นต้นไปจะมีการใช้ขีดจำกัดของเครดิต หมายความว่าตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนปี 2023 นะครับเขาจะมีการเก็บเงินนะครับ นอกจากนี้นะครับ เขาจะอธิบายรายละเอียดเลยว่าเขาจะเก็บเงินเนี่ยเก็บยังไงบ้าง เช่นถ้าเป็น Adobe Photoshop เราใช้ generative fill ใน 1 ครั้งนะครับ เขาก็จะเก็บ 1 เครดิต แต่ประเด็นคือว่าในการ generate ของเราในแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่ได้ใช้ prompt สั้นๆ บางทีเราใช้ prompt ยาวๆนะครับ เราก็จะอาจจะต้องจ่ายมากกว่า 1 เครดิตในการ generate 1 ครั้ง แม้แต่การใช้ generative expand เนี่ยก็ จะต้องโดน 1 เครดิตด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตารางที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่าย การจ่ายเนี่ยเขาจะเรียกว่าเครดิต ทีนี้แล้วเครดิตได้มายังไง เครดิตได้มาตอนที่เราไปใช้บริการ อย่างเช่นเราสมัคร Adobe Firefly เราก็จะได้กี่เครดิต เขาก็จะมีข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้นะครับ ผมยกตัวอย่างที่จะเข้าใจได้ง่ายๆ นั่นก็คือว่าถ้าหากว่าคุณสมัครPhotography Plan นะครับใน Adobe Creative Cloud เนี่ยเขาจะให้อยู่ที่ประมาณ 250 เครดิต แต่ถ้าใครใช้ All App น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 1,000 เครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานกับโปรแกรมไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะหักเครดิตไปเรื่อยๆด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลของการ คิดเครดิตต่างๆนะครับ และด้วยความที่ EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของโปรแกรม Photoshop นะครับผมจึงขยายความเฉพาะในส่วนของ Photoshop นะครับสำหรับ plan อื่นๆ คุณต้องไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับเขาบอกว่าการสมัครใช้งาน Creative Cloud และ Adobe Stock ที่เสียค่าบริการ มีจำนวนเฉพาะแผนของการสร้างด้วย Generative AI แบบรายเดือน ของ Graphic Vector หรือภาพความละเอียดมาตรฐานโดยใช้ Adobe Firefly หลังจากถึงจำนวนเฉพาะของแผน Generative Credit แล้วคุณจะสามารถดำเนินการเกี่ยวกับ Generative AI ต่อไป แต่การใช้ฟีเจอร์ Generative AI ของคุณอาจช้าลง นั่นสรุปก็คือว่า 250 ในกรณีที่เราสมัคร Photography Plan นะครับ เราใช้ไปเรื่อยๆ เราโดนหักเครดิตไปเรื่อยๆ แล้ว ถามว่ายังใช้งานอยู่ได้หรือเปล่า คำตอบคือยังใช้ Generative AI ได้ต่อไปเพียงแต่ว่าจะช้าลงเท่านั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือบทสรุปว่าถ้าหมดเครดิตแล้วในโปรแกรม Photoshop ก็ยังใช้ได้แต่ก็จะช้าลงไปนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะดูในส่วนของรายละเอียดของเครดิต เราจะต้องทำยังไง ผมขอเปิดหน้านี้นะครับ ขอเปิดหน้านี้ขึ้นมา เหตุผลเพราะว่า จะช่วยให้คุณเข้าใจได้มากขึ้น อ่ะ หน้านี้คือหน้าอะไร หน้านี้คือหน้าของ Adobe Account นะครับ เราเข้าไปที่ adobe.com เราใส่อีเมล password ซึ่งก็คือ Adobe ID เราก็จะเข้ามาสู่ใน Adobe Account ของเราได้นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ทางด้านบนสุดนะครับ รูปเล็กๆนะครับ พอคลิกไปแล้วเราจะเห็นเลยว่าเครดิตที่เราได้เนี่ยเราได้เท่าไหร่ และตอนนี้เครดิตเหลืออยู่เท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าเขาก็จะเขียนเป็น slash อยู่ว่า ของผมนะเหลือ 101/250 เครดิต นั่นหมายความว่าผมใช้งานไปแล้วเนี่ยจำนวนหนึ่งตอนนี้เหลือเพียง101 เครดิตเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือ เวลาเราเข้ามาเช็คเครดิตใน Adobe Account ผ่านทาง Adobe ID ของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างมาแล้ว แต่อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็ได้ สมมุติว่าเราเปิดรูปภาพขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำการสร้าง selection แล้วก็จากนั้นเราก็ใส่ prompt เข้าไปแล้วเราก็คลิกที่ปุ่ม generate เมื่อเขามีการ generate รูปภาพนะครับ ก็จะวิ่งสักครู่หนึ่งนะครับ พอ generate เสร็จก็จะได้รูปภาพมา แบบนี้ครับ เสียไปแล้ว 1 เครดิต เพราะว่าใช้ prompt สั้นๆ ผมใช้ prompt สั้นๆว่า Adobe Firefly เพราะฉะนั้น ตรงนั้นก็จะเสียเครดิตไปแล้ว ทีนี้ หลังจากเสียเครดิตไปแล้ว ผมก็มาขยายดูก็จะเห็นว่าเหลือเพียง 100/250 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเครดิตของเราเนี่ยได้ถูกหักออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าปัจจุบันนะครับ เวลาที่เราใช้ generative AI นะครับ ที่อยู่ในโปรแกรม Photoshop เนี่ย เราจะใช้ได้ตามจำนวนเครดิต และถ้าหมดจำนวนเครดิตตรงนี้แล้ว เรายังสามารถ ใช้งานต่อได้เพียงแต่ว่าการใช้งานนั้นก็จะช้าลงนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ generative AI ในโปรแกรม Photoshop มีค่าใช้จ่ายนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และถ้าหากว่าคุณมีคำถามใดๆนะครับ เกี่ยวกับ EP นี้แบบเน้นๆเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์คำถามของคุณเอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะเข้ามาตอบในทุกๆคำถามเพื่อให้คุณเข้าใจในเรื่องของเครดิตในเรื่องของ generative AI ใน Photoshop มากยิ่งขึ้น EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ